น้องคนนี้ฮะเขาถามมาว่าเข็มขัด Legend ตัวเนี้ยหัวไอหัวเนี่ยมันสามารถเล่นกับที่แปะข้างของ ดี เค ของพี่ได้ไหม นี่ K-Touch ยี่สิบเอ็ด ที่ผมมีนะ นี่นะ ที่แปะข้าง เดี๋ยวเรามาประกบดูนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเสียบกับ การ์ดดูบ้างนะ นะ กดแล้วนะ มันได้เว้ย เดี๋ยวทำให้ตายบ้างนะ สรุปก็คือมันเล่นได้นะ มีแสง มีสีอะไรเหมือนกับเล่นกับตัวเข็มขัดเลย แค่ไอ้บานพับเนี่ย มันจะไม่ พับออกมานะ และข้อควรระวังหนึ่งถ้าจะเล่นแบบนี้ก็คือ ถ้าเราเผลอลั่นอย่างเงี้ย มันจะเล่นเป็นเสียง บี จี เอ็ม เหมือนกับตอนเราดึงไอ้นี่ออกมาเลย ดังนั้นวิธีแก้ฮะ กดมันอีกทีหนึ่ง เพลงก็จะหยุดละ